จริงๆต้องบอกว่าเศรษฐกิจโลกไม่ได้แย่อย่างที่คนเห็นนะครับคือข่าวร้ายมันเยอะ แต่ว่าดูปัจจัยพื้นฐานหลักๆเนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังพอไปได้นะครับอเมริกาเนี่ยยังโตได้ดีนะครับแล้วก็ คนอเมริกันมีงานทำมากขึ้นนะครับอัตราการว่างงานต่ำสุดในรอบหลายๆปีนะครับก็แปลว่าเป็น full employment คนอเมริกามีงานทำก็มีรายได้มีรายได้
Also a commander on the front line of one of the biggest white giants for the contents of your wallet.
ก็ไปจับ ใจซื้อของมากขึ้นก็ เป็นเรื่อง consumption นะครับ แต่ว่าอเมริกาจะโตที่มีจุดต่างกันคือ ว่า
We spend more than £134 billion
มันโตได้ดีในภาคบริการแต่โตไม่ค่อยดีในภาคการ
on
ผลิต
Tesco are all engaged in an endless struggle for our carts.
โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มที่เกี่ยวกับน้ำมันนะครับก็ แต่ภาพรวมเนี่ยยังดีอยู่นะคนอเมริกันยังมีรายได้มากขึ้นก็ยังเศรษฐกิจยังโตได้นะครับ ยุโรปกับญี่ปุ่นกำลังฟื้นแต่ว่าฟื้นช้าไปหน่อยครับที่เราเห็นข่าวร้ายเป็นข่าวร้ายเฉพาะ บางบริษัทหรือบาง sector แต่ว่ามันไม่ได้เป็นภาพรวมไม่ได้แย่ คนยุโรปก็มีงานทำมากขึ้นอัตราการว่างงานก็น้อยลงนะครับ จีนเนี่ยที่เป็นปัญหาหลักที่คนกังวลมากๆเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากการ ชะลอตัวครับต้องเล่าให้ฟังว่าจีนมันโตมาหลายสิบปีด้วยการลงทุนหรือ investment ใช่ไหมครับ investment เนี่ยมันทำ หลายเลเวลมากรัฐบาลลงทุนเอง ให้ท้องถิ่นลงทุนนะครับให้แบงก์รัฐให้กู้เพื่อลงทุนนะครับแล้วก็มีรัฐวิสาหกิจลงทุนคือเขาลงทุนทำหลายเลเวลมาก การโตและการลงทุนเนี่ยมันโตได้หลายสิบปีแต่มันไปได้ตลอดไปไม่ได้มันต้องถึงจุดพักนะครับ ตอนนี้จีนก็เลยกำลังเหมือนพักเพื่อปรับตัวเรียกว่าไปกับปฏิรูปจากที่เคยโตด้วยการลงทุนจีนกำลังจะโตด้วยการบริโภคนะครับก็คือเปลี่ยนจาก invest เป็น consumption นะครับ ซึ่งการปรับตัวตรงนี้ใช้เวลาอย่างน้อย 3-4 ปีข้างหน้า เพียงแต่ว่าเมื่อปรับตัวเนี่ยจีนต้องโตช้าลงแล้วก็ทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อนเพราะว่าจีนเคยนำเข้า เหล็กหินปูนทรายก็ต้องนำเข้าน้อยลงเพราะฉะนั้น ภาพรวมเนี่ยจริงๆมันดีเพียงแต่ว่าเราเจอข่าวร้ายเล็กๆน้อยๆเข้ามา พร้อมกันมากเกินไปหน่อยคือแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นข่าว ร้ายที่ไม่ใหญ่แต่ว่ามันเข้ามาพร้อมกันเยอะทำให้คนเกิดความกังวลนะครับ
จากการที่แต่ละประเทศประเทศใหญ่ๆแต่ละประเทศเนี่ย มีสภาพเศรษฐกิจที่ไม่เหมือนกันทำให้ตัวการใช้นโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ยฮะมันไม่เหมือนกันมันทำให้
ใช่
เกิดความผันผวนในตลาดต่างๆแล้วตัวนี้มันจะมี ผลอย่างไรกับเศรษฐกิจไทยบ้าง
ครับทีนี้เมื่ออเมริกาโตได้ดีนะครับก็เฟดก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปแล้วเมื่อธันวาปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็คิดว่าเฟดคงขึ้นอีกแต่อาจจะขึ้นช้ากว่าที่เคยคาดไว้แต่ขึ้นอีกสัก2 หรือ 3 ครั้งไม่มากกว่านั้นนะครับ ญี่ปุ่นยุโรปกำลังฟื้นก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการลดดอกเบี้ยญี่ปุ่นเพิ่งลดดอกเบี้ยติดลบไปเมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็นี่คือ policy divergence คือความสวนทางกันของนโยบายการเงินนะครับ ทำให้ตลาดโลกเนี่ยปั่นป่วนมากมันเกิด fund flow ที่ไหลเข้าออกจากแต่ละประเทศเนี่ยค่อนข้างรุนแรงครับก็ทำให้เกิดความผันผวนทั้งแง่ของตลาดหุ้นแล้วก็ค่าเงินนะครับผมก็ได้เคยเตือนไปแล้วว่าตั้งต้นปีว่าปีนี้หุ้นจะผันผวนซึ่งก็เป็นจริงปรากฏว่า เตือนไปได้ไม่กี่วันต้นปีเปิดมาก็ หุ้นก็ลงแรงเลยนะครับทั่วโลก ซึ่งก็เป็นการเกิดขึ้นครั้งที่ 2 แล้วในรอบ ครึ่งปีที่ผ่านมาคือเกิดรอบที่แล้วก็คือสิงหาปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็เกิดอีกก็ทำให้คนก็ยิ่งกังวลไปหนักขึ้นว่าหุ้นมันลงแรง แต่ว่า ผมก็เชื่อโดยส่วนตัวว่ามันเป็นแค่ sell off คือเป็นการขายด้วยความกลัวของผู้ลงทุนนะครับความกลัวที่เกิดจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงข่าวร้ายที่เข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าด้วยที่ปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจโลกไม่ได้แย่ขนาดนั้น คือเรายังไม่ได้ถึงกับมี recession นะครับ ก็เลยเชื่อว่าไอ้ความกลัวตรงนี้จะค่อยๆหายไป แล้วมันก็หายไปจริงๆ ตอนนี้เนี่ยหุ้นก็กลับขึ้นมาเยอะแล้ว เด้งขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน หุ้นไทยเองก็เหมือนกัน หุ้นไทยเองก็โดนกระทบจากตลาดหุ้นโลกไปก็ลงไปแรงๆ 2-3 รอบนะครับ แต่ว่า เท่าที่ผมฟังเสียงหลายคนก็บอกว่า ถ้าเราผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้ไม่ว่าจะเป็น ภัยแล้งนะครับราคาสินค้าเกษตรนะครับ เรื่องของกลุ่มพลังงานอะไรครับเรื่องของหนี้ครัวเรือน คือถ้าทุกอย่างมันเริ่ม ส่งสัญญาณบวกมากขึ้นเนี่ยก็ อาจจะได้เห็น การฟื้นตัวกลับมาในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้ก็ได้
แต่มันมีอะไรที่เป็นสัญญาณบวกที่ของเศรษฐกิจไทยเราพอจะจับได้บ้างไหมฮะ
ถ้าพูดจริงๆ คือมันมีเครื่องยนต์ที่ทำงานได้ เหลือแค่ 2-3 เรื่องนะคือเครื่องยนต์ที่เราเคยใช้งานคือการส่งออก ตอนนี้ก็หยุดนะครับติดลบด้วยซ้ำ แล้วก็เราเคยพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศนะซึ่ง มันก็ทำให้เศรษฐกิจโตได้ในระยะสั้น อย่างเช่น กระตุ้นให้คนกู้เงินไปซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ เกิด consumption เกิดการบริโภคนะครับมันก็โตได้ในระยะสั้น แต่ว่า เราก็จบท้ายด้วยการที่เรามีหนี้ครัวเรือนสูงมาก 80% GDP นะครับก็อันนี้เป็นข้อเสียทำให้เครื่องมือของการเติบโต 2 อันเนี่ยมันหายไปละมันใช้งานไม่ได้ ตอนนี้เหลือแค่ 2-3 เรื่องก็คือเรื่องการลงทุนภาครัฐ จากโครงการ infra ต่างๆ ซึ่งผมเชื่อว่าอันนี้ ทำได้เร็วนะครับรัฐบาลก็เร่งเร่งเต็มที่แล้วผมเชื่อว่าจะเป็นตัวที่เป็นพระเอกของเศรษฐกิจไทยในช่วงปีนี้ปีหน้านะครับ แล้วก็ภาครัฐลงทุนเนี่ยก็จะกระตุ้นให้เอกชนตามมาด้วย นึกภาพว่าถ้ารัฐบาลสร้างรถไฟใต้ดิน ก็จะมีคนมาสร้างคอนโดใกล้ๆนั่นคือการตามมาเหมือนกัน ถ้ารัฐบาลสร้างรถไฟ รางคู่นะครับไปต่างจังหวัด มันก็จะเกิดการค้าขายที่มากขึ้นเอกชนก็ได้ประโยชน์มากขึ้น ก็จะมีการลงทุนสร้างโรงงาน สร้างคลังสินค้าในต่างจังหวัดมากขึ้น ตัวที่ 3 ที่ยังพอได้คือท่องเที่ยวสามอันนี้จะเป็นตัวซึ่งประคับประคองไปได้และคิดว่าเราจะเห็นสัญญาณบวกมากขึ้นในครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับ